อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
จัดกันต่อเอดาโนหนึ่งนะครับผม โอเค มา เอาสักหน่อยนะครับ กำลังติดลม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มบัฟแดงก่อนดีกว่านะครับผม ชิวๆนะ เออ แต่จริงๆอ่ะเราเริ่มบัฟฟ้าก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราแก๊งแบบ อ่า วอขาดนะ แต่ส่วนตัวผมว่าไปแก๊งเทลดีกว่านะ ตอนนี้เอามังกรด้วยนะครับ เสียดายตรงมังกรนี่แหละ แพนด้ามันสู้มืออยู่ เออ เฮ้ย นี่ไอ้เหี้ย ดีนะกูมาแดง เมียกูน่าจะโดนลาดละ ไอ้ทิปตัวนี้มันไม่สงสัยอะไรเลยวะน้อง โอเค ตอนนี้เราเจอป่าเป็นฉลามนะครับ ฉลามตอนนี้ก็โดน nerf มานะ บอกเลยว่าโดนผมแน่ เจอกู เหี้ย ดักก่อนนะทุกคน เล่น เล่นเอดาต้องดักบ่อยๆนะ ไอหลามน่าจะเดินมานี่นะครับ นี่ไง บุ้มหน้า อุ้ย เหี้ย โหพลาดจัด ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ต้องรอมีเฮ้ย เฮ้ย อีลินมั่ว อีลินมั่ว มันฟิกแล้วเพื่อน โอ้โห ไม่มีใครมาปิดเลย โอเค ถอยก่อนเลย ผมเมื่อกี้น่าจะฟาดให้โดนอีลินด้วยนะครับ โอเคครับ อย่างเงี้ยผมกลับไปฟาร์มต่อละนะครับทุกคน อยู่ไปก็เท่านั้นฮะ จะตายอะไรที่โดนมดกัดก็แตกแล้วนะกูอะ <laughs> โอเค ปล่อยมังกรไปแล้วจะต้องเสียนะครับผม ตัวนี้ โอเค จัดไป ก็ฉลามมัน nerf มานะ ตอนเนี้ย คือยังไงมันก็สู้เรายากอยู่นะครับ ฉลามมัน nerf ต้นเกมนะ เป็นตัวต้นเกมที่ nerf ต้นเกมกูก็งง จี เอ็ม ว่ะ <laughs> เออ nerf damage มันลงก็ได้ จริงๆอะ cooldown อีกหน่อยหนึ่ง บึ้มหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถอยก่อนเลย อย่างนี้ยังไง อย่างนี้ยังไง ฮัลโหล หมอท้ามาแล้ว กูไม่เคยกลัวอยู่แล้ว กูเอดาเฮ้ย ราชาทุกสรรพสิ่งน้อง อุ้ย เราอะไรมาวะ ถ้ามันเอาระเบิดมากูแตกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรของ carry มันวะ เฮียเดินมา poke กูยันเลนกลางอะเอามาคิดเอาจากเลนบน ของจริงนี่ว่าโอเคน่าจะได้มังกรตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวน timing กันนะ ไม่ได้เล่นไม่ได้เดินเกมก็วน timing ไปนะครับ พี่มาอยู่น้องชายเอ้ยบนมันน่าจะเล่นนะ skill สามไม่มีอ่ะ เคลียร์คลิปก่อนโอเคครับ จังหวะนี้ป้อมยิงฟรี ป้อมยิงฟรีน้องแตกหนึ่ง มาดิแตกสองเฮ้ยสวย มาดิครับ เอามาดิ เอาเลยน้องพี่ให้เลยโอเคสวยพี่ปล่อยให้เลยนะ จังหวะนี้ให้ขอขอเค wave ขอเค wave กูหิว wave กูหิว wave <laughs> เอ้า ไอสัตว์นี่มึงรัก carry มึงขนาดนั้นเลยเหรอวะซิป ไอ้เหี้ยแม่งจะไม่ให้กูเคลียร์ wave ฮัลโหล เออไอ้นี่มันเป็น support ที่ดีว่ะไอ้เหี้ย เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นหลาม ไอ้หลามมันจะเล่นม้ากูละเอ้ยหลามเล่นม้าไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจนะอย่างเงี้ย อันแน่มาดิกูขอนะหลาม จะเล่นม้าเหรอไอ้สัตว์กูคือตำรวจไปไหน โอเคมันน่าจะไม่กล้าเล่นครับ แค่แพนด้ายังตายอยู่นะยังไม่เกิดนะเฮ้ยไอ้เหี้ยแต่กูลืม เฮ้ยไอ้เหี้ยจะดันกูเข้าบ้อม เจอกูบึ้มเอ้ย มาดิ มาดิ มึงมาดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรติดคอไอ้สัตว์มาดิ ฮัลโหล มึงอย่าดูหมิ่นเอดาร์กูแค่นั้นแหละ เหี้ยตัวอย่างโกง เมื่อกี้หลามมันจะดันผมเข้าบ่อนะ เจอแบบ skill play ผมมันโหดเกินนะน้องๆเออ เหี้ย เดี๋ยวดักไอ้หลามเว้ย มา โอ้โหนึกว่าจะถึงปลายเหี้ย เฮ้ย โอเค โอ้ ขอโทษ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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่เอาละกูไม่เอาละ เฮ้ยเทล อะไรของมึงเนี่ย แล้วมึงไปยืนไล่ยิงเขาทำไมวะ แล้วมอทอมันเป็นตัวไล่ carry ขาตายโง่ๆได้แบบสบายจัดอะนะครับ เล่นโคตรแหลมเทลกู ยืนในบ่อมึงยังแตกเลยเฮียถ้ามึงไปเดินข้างนอกมึงเป็นรออะไรอะ <laughs> ถ้าซิปไม่อยู่ก็คือแบบมึงเตรียมตัวตายได้เลยเฮีย โอเค ช่างมัน ไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ solo rank เหมือนเดิม สกอร์สิบต่อสี่นะทีมเราก็ได้เปรียบอยู่นะครับ เออ มาดิ ใจเย็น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  ใจเย็นเพื่อน อย่าไปกลัว มาดิ ชาร์จเข้าหน้าไป อุ้ย เอา เจอฮาคีราชัน เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้โห แล้วมันยัดจริง โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย มึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะซิป ไอ้เหี้ย แม่งยัดกูตอนกูไม่มี skill อ่ะ เออ ดีนะ แม่งแบบฉวย ฉวยเฉย ฉวย ถุย สวยเฉยนะครับ ช็อตนี้ จริงๆพลาดแล้วนะ ช็อตเมื่อกี้กูกดลงไม่ติดด้วยนะครับ โอ้โห ไอซิปตัวนี้มันลายนะ ให้มันอมไม่ได้นะ ไอ้นี่มัน มันมั่วนะ มันมั่วนะ มันพากูโยนนะ เลนบนนะครับ ป้อมดัน โดนดันนะ ตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราออกกันทีมนะครับ เวทบัฟดีรออะไรครับ บึ้ม Dark Slayer นะ ผมเลือกที่จะตี Dark ดีกว่านะ เดี๋ยวเราปล่อยมังกรไปเลนบนได้นะครับ โอเค เอดานี่เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แบบเอา object โคตรไว โอเคครับ ปล่อยบนไปเลย ถ้ามึงไม่เดินไปกูก็ปล่อยเลยนะ ไม่งั้นบ้านแตกเฮีย จุยดุย บุยบุย เอาดี เอาดี น้องชายพี่ <laughs> โอ้โห เออ สำหรับเอดานนะ มีคนถามมาอยู่นะครับ ว่าแบบเราควร แบนตัวอะไรเวลาเราเล่นเอดานนะครับ คือส่วนตัวผมแนะนำเป็นพวกตัวโป๊กตัวอึดอะนะ มันจะทำให้เราเล่นยากนะครับ พวกเนี้ย ยิ่งตัวอึดๆเนี่ยทำให้เราเล่นยากนะครับ ถ้าเราเล่นร่างทองนะ อย่างเจอทาร่า ถ้าเราเล่นร่างทองเราก็ไม่ไหวกับทาร่านะครับ ทาร่ามันวิ่งไล่ปั่นเราโง่ๆ คือเราก็แตกแล้ว จริง แต่ถ้าเล่นร่างมืดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาดิ เอา มึงกันบ้านสิวะ เฮ้ย มึงปล่อยแตกง่ายจังวะน้องชาย แล้วทีมกูไปไหนหมดเนี่ย ไอ้เหี้ยดาร์กจะตายฟรีแล้วเนี่ย เฮ้ย เออ งันหน้าหน่อย ดาบแดงกูมา บุ้ม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว มาดิ ยังไงอะ ยังไงอะ ยังไงน้อง อื้อหือ เกือบสวย เมื่อกี้นะ ถ้าหลามมันโดนปลายดาบกูนะ บอกเลย น่าจะมีหลับนะครับผม โอเค เอดามันเป็นตัวละครที่มันแพ้ เอ่อ เคียวนะครับ เออ เคียวนี่แหละทำให้เอดาเล่นยากนะ เวลาเราเจอเอดาเราก็ออกเคียวได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย มึงมาโซนหน่อยดิเพื่อน เฮ้ย เหี้ย ดีเฟกกูช้าจัด โอ้โห แตก ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ค่อยถนัดกด Diminisher เวลาเราชาร์จ skill แล้วกดมันจะยกเลิกนะ ใจเย็นก่อนน้องชายพี่ กูยังอยู่บ้านอยู่เลยเนี่ย ก็เออ ตัวที่ Edras ไม่ชอบนะครับ แบบสู้ Edras ร่างทองได้เลยนะ อ่าแพนด้านะครับแพนด้าโหดมาก แต่ว่าแพนด้าต้องออกเกาะนะ ไม่งั้นก็โดน skill ป่าชุดเดียวหายอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าให้พูดก็คือแพนด้ามันสู้ได้นะครับแพนด้าตอนนี้คือมันเป็นตัวที่เก่งมากนะ เออ เล่นไต่ rank ได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนไอ้หลามเนี่ยก็ยังโหดอยู่นะจริงๆ แต่ว่ามันต้องเล่นเป็น assassin มากขึ้นนะ ผมยังไม่ได้เล่นฉลามเลยตั้งแต่มัน nerf มานะครับ เออ แต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันมันก็ยังโหดเหมือนเดิม เพราะว่าสุดท้ายแล้ว late game มันก็ลด cooldown เท่ากับ เท่ากับ season ก่อนๆอ่ะ แต่ว่าแค่ว่าต้นเกมมันจะเล่นยากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เออ แต่ว่าไอ้ฉลามมันเสือกเป็นตัวต้นเกมไง แต่ต้นเกมมันเล่นไม่ได้ก็คือจบถูกปะ เออเกมก็ nerf ถูกทางซะด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็ก็ดีแล้วนะครับ ไม่งั้นมันก็โกงเกินตัวมัน โอ พี จัดนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวหนึ่งที่โกงก็คือซีเนเทียนะ หลักๆตอนนี้ตัวที่ผมแบบถ้าผมจัด tier นะ ผมให้อ่ะ Edras หนึ่งตัวนะครับ ซีเนเทียเซฟิตนะ แล้วก็อะไร เอ่อ ตัวเชียร์ช่างแม่งอารันดอร์แล้วกันเออนั่นแหละ มาเลย ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ฝั่งตรงข้ามยืนรวมกันแล้ว ผมก็ดักฆ่ายากแล้วกดยอมแพ้ไปเลย เฮียไปตาย ตายกันอยู่นั่นแหละ กดโหวตแบบว่าอัตโนมัตินะครับ คือกูโหวตไปงั้นเลยเฮียเอาจริง ใจเย็นใจเย็น เอดาก็เป็นตัวที่เคลียร์บ้านไวนะทุกคนเราก็เกมเกมตามก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรามากนะ เออแค่ขอเราแบบมีของ late game ก็โหดอยู่นะครับ ยังไงแล้วแม่งทีมกูไปตายตอน Dark เกิด มาเดี๋ยว เหี้ยครึ่งหลอดเออสวย โดน Dark ลดเกาะนะแล้วดันพุ่งมาใส่ผมอย่างงี้ก็โดนนะ ผมโคตรไม่ชอบเลยเวลาตายตอน Dark จะเกิดเนี่ย คือแบบ อ่ะ Dark จะเกิดหนึ่งนาทีเงี้ยมึงไม่ต้องบวกละเหี้ย ตั้งแต่มันนับห้าสิบเก้าอ่ะ เออมึงต้องแบบ ยี่ทำ wave ก็พอสมมติเกมได้เปรียบมึงทำ wave ไปเลยก็คือชนะแล้วนะครับรอตี Dark นะ Dark เกิดบนมึงก็ทำ wave ล่างของสูงมันก็กลับไปการตัวหนึ่งแล้วก็เปิด Dark แค่นั้นนะครับ พอมันมาการเราก็เอาคนก่อนนะ แค่นั้นแหละน้อง จังหวะนี้มาดี ยังไม่ทันทำอะไรเลย ฮัลโหลบงบง ดักครับดักครับอย่างนี้ดักครับไม่ต้องรีบเปิดครับดักครับ รู้มากเหรอตัวแม่โอ้โหตัวแม่ตัวมัม เกียร์ตัวแม่มันโลนะตัวแม่มันโลนะ ตีมังกรนะเพื่อนนะ น่าจะได้นะครับ เฮ้ยหลามมา เฮียมอทอสมายังไงเฮ้ยเฮียมอทอสเกอร์ ใจเย็นมึงมึงจะกิ้งใส่อีกแล้วมึงจะกิ้งใส่อีกแล้วเฮีย มึงดูเลือดกูด้วยเฮ้ย โอเคอย่างนี้สวยอยู่นะครับม้าเอาหมดนะ โอเคอย่างนี้น่าจะจบเกมอยู่นะครับ ก็แบบต้องลองไปจับกันดูนะสำหรับ Edras นะครับช่วงนี้มันยังไม่ nerf ก็ไปเล่นกันก่อนนะครับ ก็ ส่วนตัวตัวละครมันอะ คือไม่อาจอาจจะไม่ได้ เอ็ม วี พี บ่อยนะครับเพราะว่ามันสร้าง damage จริงนะแต่ว่ามันปิดสกอร์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ มาดิ เออไปไหนไม่รอดนะ เดี๋ยวค่อยคุยกูชาร์จดักหน้า บุ้ม ไอ้เฮียโดนเต็มๆอย่างงี้ก็ต้องแตกอยู่แล้วไอ้เฮียโดนเฉียดๆยังแตกเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะก็สำหรับ Edras อะไรอย่างที่ผมบอกนะคือตัวมันแรงจริงเว้ยแต่ว่ามันปิดสกอร์ไม่ค่อยได้ที่ผมพูดไปอ่ะก็คือว่า เออเราปา skill ทีหนึ่งอ่ะฝั่งตรงข้ามมันก็กลับบ้านแล้วเอาจริงๆเออมันแต่มันเป็นตัวที่แบบเน้นโซนให้เพื่อนเคลียร์ wave เคลียร์เลนอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นตัวที่ตั้งรับได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตัวละครมันอ่ะ คือเป็นตัวละครที่ต้องเล่นให้โดนส้นตีนอ่ะเข้าใจ feel ป่ะ ทุก skill ของมันเวลาชาร์จอะครับมันจะอึดขึ้นนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ นั่นแหละคือเอาง่ายๆเราต้องพุ่งเอาหน้าเข้าไปรับอะแล้วให้ฝั่งตรงข้ามมาลุมตีเราแล้วเราก็ปา skill ใส่มันนะเออประมาณนี้เล่นแบบนี้เลยนะครับแต่มันก็จะดูเหมือนโยนนะแต่จริงๆอ่ะมันคือการทำ damage ให้กับทีมนะอย่างที่ผมบอกไปคือมันมันแรงแต่มันปิดสกอร์ไม่ค่อยได้หรอก ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเลือดไม่น้อยแล้วมาโดน skill เราอะนะครับส่วนใหญ่เราจะปา skill ตอนมันเลือดเต็มปุ๊บแล้วมันก็กลับบ้านมากกว่านะครับเออมันก็เป็นตัวละครที่โซนได้ดีนะเป็นตัวที่พลิก fight ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Edras นะครับผมโอเคก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมด้วยนะกดติดตามด้วยไป